ก็ขอเตือนคุณกรณ์จาติกวณิชว่าตั้งแต่วันนี้จนวันที่พวกผมปฏิบัติการเสร็จอย่าออกมาพูดอะไรอีกมิฉะนั้นคุณกรณ์จาติกวณิชจะลำบากมากในชีวิต อันที่จริง ก็เคยมีคนไม่น้อย ที่ไม่ชอบใจ ไม่เห็นด้วย กับกลยุทธ์ กับการปฏิบัติการ ของพวกเรามวลมหาประชาชน ยกตัวอย่างเช่นคุณตันเจ้าของสินค้าอิชิตันเป็นต้น ถ้าคุณกรณ์อยากรู้ว่าคุณตันเจออะไรบ้างก็ไปเปิดเฟซบุ๊กของคุณตันดูว่ามวลมหาประชาชนเขาจัดการกับคุณตันอย่างไร